สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เหมยก็จะมาแนะนำวิธีการเพาะต้นกล้านะคะ เพาะต้นกล้า อันนี้คือต้นกล้าที่เหมยโรยเมล็ดไว้นะคะอันนี้มีอายุ 3 วันค่ะ นี่นะคะ การที่เราย้ายเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆแบบนี้นะคะ จะทำให้รากของเขาเนี่ยแข็งแรงไวนะคะ ไวกว่าตอนที่เขาเริ่มโตแล้วนะคะ การที่เขามีแค่สองใบก็หมายความว่าเขามีใบเลี้ยงแค่สองใบ ซึ่งยังไม่มีใบจริงออกมานะคะ และการที่เราโยกย้ายของเขาตอนนี้ก็คือ เมื่อเขาไม่มีใบจริงเนี่ยรากของเขาจะมีแค่นิดเดียวค่ะ รากของเขาจะมีแค่นี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ รากของเขาจะมีแค่เส้นเดียวตรงๆยาวๆแบบนี้จะไม่มีแยกออกไปนะคะ จะไม่มีรากแก้วรากฝอยออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นแยกแบบนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ แนะนำถ้ามีเวลานะคะเพาะเมล็ดไว้บนถาดบนตะกร้าแบบนี้ นี่ค่ะ นี้ก็แยกเลยครบ 3 วัน 4 วัน หรือต้นกล้ามีลักษณะที่แข็งแรงแบบนี้ แข็งแรงแบบนี้แล้วนะคะ ก็ย้ายเลยค่ะ เวลาย้าย ก็เลือกแค่เอาต้นสวยๆ เนี่ย ดึงมารากขาดก็ทิ้ง เวลาจิ้มก็จิ้มตรงโคน แล้วก็ม้วนไป ม้วนรากเข้าไปด้วย เนี่ยค่ะ เสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวใบจริงจะเกิดขึ้นมาแทรกตรงนี้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับอีกหนึ่งข้อง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ปลูกผักสลัดให้เป็นเรื่องสนุกนะคะ ปลูกเองกินเองค่ะ สวัสดีค่ะ